มหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยแรกคือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ คณะเกษตรสาขาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะ มหาวิทยาลัยที่สองนะคะ มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ คณะรัฐศาสตร์สาขารัฐศาสตร์บัณฑิตค่ะ มหาวิทยาลัยที่สามคือมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ คณะสังคมสาขาพัฒนาสังคมค่ะ
อ๋อสามที่นะคะเลือกหรือยังครับ
เรียกแล้วค่ะ
เลือกที่ไหนครับ
แม่โจ้ค่ะ
เลือกแม่โจ้ขึ้นเหนือกันหมดเลยนะตอนนี้
จะเป็นสาวเหนือค่ะ
เสาเหนืออ๋อโอเคนะคะก็มีอะไรในเรื่องของการวางแผนการเรียนที่จะบอกน้องๆเชิญครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่า เรียนให้เต็มที่ค่ะทำทุกอย่างให้เต็มที่เลยค่ะแต่อย่าลืมว่า เราเข้ารั้วมหาลัยแล้วเราจะไม่ได้สนุกแบบนี้แล้วเราจะได้ไปสนุกอีกแบบหนึ่งของรั้วมหาลัยค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ แนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็มหาวิทยาลัยของตัวเองครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาววิชาปรมีนะคะ เอ่อพี่ติดมหาวิทยาลัยนเรศวร เอ่อคณะเกษตรศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารค่ะแล้วก็ติดมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ คณะครุศาสตร์ สาขาประถมศึกษาค่ะแล้วก็ติดราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะสาขาภาษาไทยค่ะแล้วก็ติด มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะค่ะคณะคณะคณะ รัฐศาสตร์ค่ะสาขา
ครับ
รัฐศาสตร์บัณฑิต
อ๋อได้ถึงสี่ที่เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหนี่หกทับสี่นี่ยังได้ตั้งสี่ที่เดี๋ยวคอยดูหกทับอื่นๆไปเรื่อยๆนะโอเคครับอ่านิชาตัดสินใจที่ไหนเลือกที่ไหนครับ
เลือกกำแพงเพชรค่ะเพราะว่าถนัดมากที่สุด
เป็นคณะอะไรนะครับ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
อ๋อโอเคครับมีอะไรอยากฝากน้องๆในเรื่องของการเรียนครับ
ก็หมั่นทำกิจกรรมค่ะเขียนวิบากค่ะเพื่อจะได้ทำติดรอบพอร์ตได้ค่ะ
อืมเพราะว่ารอบก่อนก็ต้องเก็บผลงานเนาะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณค่ะ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวพรณภาคุณสามารถติดคณะ ประถมเอ้ย คณะครุศาสตร์สาขาปฐมวัยค่ะ
ที่นี่
ใช่ค่ะ
เลือกเลยไหมครับ
เลือกเลยค่ะอยากเป็นครู
อยากเป็นครู เหมือนกันสมัยเด็กๆครูก็ไม่คิดว่าตัวเองอยากเป็นครูหรอกแต่สุดท้ายก็มาเป็น เออนะครับพยายามหนีความเป็นครูตั้งแต่สมัยเด็กแต่สุดท้ายก็มาเป็นอ่ะโอเคครับมีอะไรอยากฝากน้องๆเพราะว่าหนูทำสภานักเรียนด้วยใช่ไหมโอเคค่ะวางแผนชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากเป็นคนที่จะลงมือทำค่ะเพราะว่าตัวหนูเองเรียนเป็นอสพด้วยเป็นสภานักเรียนด้วยแล้วก็
อืม
เรียนเกษตรปกติด้วย
อ่าโอเคถือว่าเป็นนักกิจ กรรมคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับ มีอะไรอยากฝากน้องๆเรื่องการเตรียมตัวครับ
ก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าอย่างหนูก็อ่านหนังสือแค่วันเดียวแล้วก็ไปสอบเลย
<laughs> โอเค อ๋อเดี๋ยวหนูเป็นสอบหรือหนูเป็น portfolio นะ
หนูสอบวัดแววค่ะ
อ๋อ สอบวัดแววโอเค นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ต้องไปสอบเนาะถ้าจะเรียนครู
ใช่ค่ะสอบค่ะแล้วก็ขอส่วนมากเขาถามเขาจะขอลองสัมภาษณ์ค่ะว่าจะส่งไหมส่งแต่หนูไม่ได้ส่งค่ะ
อ่า อ๋อ โอเคครับอ่า น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณครับ